มานะครับเออแจ้งนะครับที่นะครับกองอำนวยการได้เลยนะครับจะมีคณะกรรมการนะครับ
สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะตอนนี้เราก็ มาโรงทานที่ วัดราชบำรุงนะคะอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครนะคะ
อำนวยความสะดวกให้ นะแล้วก็ต้องขอ
วันนี้เป็นงานกระถินนะคะทุกคน
ขอบอกขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
งานกระถินนะคะ
ครับ
อ่า
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รถ
สวัสดี
โตโยต้า
อ่ามีคนถามหาอยู่เมื่อกี้
ครับ ใคร
เอกกี้ซียูสันปจักไปทางใดมาสัน
ทะเบียน พอระฆังวอเวแปด
บ่
ผู้สาวเหรอมั้ง
เก้า ห้าแปดนะครับ
<laughs> ผู้สาวผู้สาว
กินข้าวก่อนกินข้าวฮะ
อะไรกินข้าวแล้วบ่
เออนี่ไง
รถด้วยนะครับเพื่อ
เออกินข้าวเหรอ
จ้าขอบคุณครับ
เคลียร์ทางพี่น้องประชาชน
อันนี้ข้าวบ่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ
อ๋อให้ขอบคุณค่ะ
รถ
โอ
ข้าวผัดข้าว้ผัด
หกเก้าหนึ่งสี่
โอ้
กิน
แล้วเรา
สกลนคร
ข้าวก่อน
จะใส่อะไรเนี่ย
ค่อยมาตั้งแต่ตีห้ากว่าเนาะ
บ่ตีห้ากว่ามาให้ยัง
หลวงพ่อเพิ่น
มาเบิ่งนางลำ
หลวงพ่อเพิ่นบอกว่ามาดูพิธีบวงสรวงนี้
ไปเบิ่ง
อ๋อ
เมื่อเช้านะ
ไม่ได้มาไม่ได้มา
บวงสรวง
ตีห้ายังหลับอยู่เลย <laughs> ไม่เป็นไร
นี่ยังไม่ได้นอนเลยนี่
ตีห้าเหรอ
เออ
โอ้นะ นะ
บรรยากาศบวงสรวงเมื่อเช้านี่
นะแต่ว่าคนก็ไม่เท่าไหร่นะปีเนี้ย
ฮะ
คนไม่เยอะเท่าไหร่
ไม่เยอะแม่น
เออเดี๋ยวค่อยเข้ามาแหละ
อืม
นะ
เพราะว่ามันสิมีแห่
ฮะ
แห่กฐินพร้อมเด้
แม่น
มาแต่พุ่นพร้อมเด้
เออนั่นแหละอันนี้ก็ให้เราเราจะเก็บไปไหนเนี่ย
หาเบิ่งแห่นี่แหละ
<laughs> ตัวนี้ปัญหา
เราก็กินกินเลยเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
เออ คนเออไม่ได้กินข้าวเช้าเหมือนกันแหละ
มามา
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ มีคนมาให้เราอ่ะให้ก็เอาค่ะ นะคะ
เออ
มีอะไรอีกอ่ะ ก็ไม่ค่อยอยากจะรับเท่าไหร่เพราะว่า
เออสำหรับ
ไม่ใช่ไม่รับนะคะคือเราไม่ค่อยมีมือจับนะ
กำหนดการนะครับเครื่องเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะการกินข้าวกินน้ำซะก่อนนะครับอิ่มท้องอิ่มใส่ก่อนเนาะ
อืมนะคะ นี่กระเจี๊ยบกระจับเดี๋ยวเอาน้ำก่อน ขอบคุณค่ะ
ในกำหนดการนะครับอีกไม่
อันนี้นะคะ
ถึงชั่วโมงหรอกนะครับเราก็จะ
สวัสดีค่ะ คุณพี่สวัสดีค่ะโอ้อยู่ดีไม่แหง
ร่วมจัดตั้งองค์กฐินสามัคคีนะครับเริ่ม
สาวโสดสาวโสด ฮะ มาแห่กฐินมะ
ตั้งแต่หน้าที่พระการ
เขาไปแห่ตรงไหนก่อนตรงโน้นเหรอคะ
นะครับหน้าที่การอำเภอนะครับเดิน
อ๋อโบสถ์นี่เหรอเอ้าไม่ได้ไปตามหมู่บ้านเหรอ
ระยะ ทางนะครับ
อ๋อโบสถ์เลยเหรอโอเคโอเค เดี๋ยวนะ
สำหรับศรัทธานะ
วันนี้ก็ลงทานเยอะพอสมควรนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหานะครับของ
เยอะมากเลยแหละ นอกเขาไปที่อะไรนะ
ท่านพระครูเพิ่นนะครับก็
เขาจะลำตรงโน้นใช่ไหม
ถือว่า มีความปิติยินดี
สวัสดีค่ะ
นะครับที่ได้ศรัทธานะครับจากพี่น้องทุกสารทิศนะครับก็เป็นประวัติการนะครับในครั้งนี้
ผู้ใดนอทางนี้ โรงทาน ขนมจีนนะคะ เรายังไม่ได้กินข้าวแหละ
เนาะ ก็ โอ้ศรัทธานะครับเดินทางมา
นางรำนะคะ
ร่วมกิจกรรมนะครับในงานบุญครั้งนี้นะครับก็ถือว่าศรัทธาของพี่น้อง
กับข้าวเยอะแต่ยังไม่ได้กินนะ
มาสร้างพระเจ้าใหญ่องค์กลางนะครับร่วมกัน
อืม สวัสดีค่ะ
นะครับจนเป็นองค์พระนะครับณตอนนี้เนาะก็
สวัสดีนางรำทุกๆท่านนะคะ
ยังขาดจตุปัจจัยนะครับยังขาดองค์ประกอบขององค์พระนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ ทางวัดนะครับได้
สวัสดี เอ็กกี้อยู่ทางนั้น
รับศรัทธาจากพี่น้องนะครับพยายามสร้างมาเรื่อยๆนะครับด้วยอานิสงส์ของพระเดชพระคุณท่านนะครับได้
อ่า อ่าจ้าตั้งสบายเลย กินข้าวโอ้ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อนุเคราะห์นะครับ
เดี๋ยวไปดูบวงสรวงกัน
เริ่ม
ยังไม่ได้กินข้าวเลยีแหละแต่
ม ปารกนะครับ
อดก่อนอดก่อน
จะ
ทำงานก่อน
สร้างนะครับด้วยพระเดชพระคุณท่านก็ช่วยเหลือทุกอย่างนะครับ
กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้ อันนี้นางรำนะคะนางรำของเรา
จนเป็นองค์พระ นะครับในขณะนี้
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่ดีไม่แห้งสวัสดีค่ะ
ทางปัจจัยก็ยังขาดอีกมากมายครับ อาศัย
ค่ะ
ศรัทธาของพี่น้องนะครับที่
เอฟซี เยอะนะคะ
ร่วมศรัทธาบุญในครั้งนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่ จะร่วมทำบุญนะครับ ทางคณะกรรมการนะครับยังรอท่านอยู่นะฮะ
นางรำกำลังถ่ายรูปอยู่
สำหรับท่านที่ รับประทานอาหารแล้วนะครับ ถ้ามีความประสงค์จะรับต้นกันของท่านนะครับ ไปร่วมขบวนนะครับ
สาธุสาธุนะคะ
ขอประสานคณะโชเฟอร์นะครับที่ ขับ พระเดชพระคุณกับขอความ ประสานงานนะครับเก็บ ขนม บาท ข้าวก้นบาทนะครับ
สวยทุกคนเลยนะคะวันนี้
ท่านที่เป็นโชเฟอร์นะครับ ขอเรียนเชิญทางด้านอุโบสถนะครับ ก็ณตอนนี้นะครับพี่น้องทางธาตุพนมนะครับก็มาถึงวัดราชของเรา นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่จะรอกำหนดการนะครับที่จะร่วมกับพี่น้องในเขตเทศบาลกุสุมานและก้างเคียงนะครับ
เดี๋ยวรอดูตอนลำนะ มีแต่เงิน
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
มีแต่นางงามสวยๆนะคะ
เอ่อเสร็จจากเสร็จจากงานกฐินวัดราชนะครับก็ขอบอกบุญนะครับพี่น้องต่อเลยนะครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับเป็นกฐินของวัดกลางกุสุมานนะครับ ทางเทศบาลกุสุมานนะครับได้เป็นเจ้าภาพนะครับทอดถวายพร้อมกับคณะ พี่น้องนะครับในเขตเทศบาลตลอดจนชุมชนใกล้เคียงนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นะครับร่วมศรัทธาบุญด้วยกันอีกเนาะเฮ็ดบุญสร้างไว้ร่วมกัน เรื่อยๆนะครับเพราะว่าอานิสงส์ในคราวครั้งนี้นะครับเฮ็ดหยังกะบ่ท้อเฮ็ดหลายผู้หลายคนนะครับเฮ็ดผู้เดียวก็คือสิบ่ได้นะครับก็เปรียบเสมือนดังองค์พระนะครับมีแค่ทราย
สวัสดีค่ะ
มีแค่ปูนเนาะ มีหินมีเหล็กนะครับองค์ประกอบทุกอย่างถึงจะเป็นองค์พระได้นะครับก็ด้วยจิตศรัทธาของพี่น้องนะครับที่ร่วมสร้างร่วม เอ่อ เสริมปัจจุปัจจัยนะครับมาณโอกาสนี้นะครับทางคณะกรรมการ
หาแนวกินกัน กินอะไรดี
วัดราชบำรุงนะครับและ ตลอดจน
กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
พี่น้องนะครับในอำเภอกุสุมานในคราวครั้งนี้ รดน้ำ เอ่อ รดน้ำโอ๊ยไปแล้วไปแล้วครับผม
เจอแต่คนกันเองเนี่ย เดี๋ยวสักพักก็จะได้แห่แล้วนะ แห่กระถินนะคะ หลายโพดก็จะสกินนี่อย่างเนาะ กับข้าวเยอะแยะมากมายเลย สวัสดีค่ะ <laughs> มารับแซนด์วิชด้วยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> โอ้เดี๋ยวได้แซนด์วิชมาตัวหนึ่ง อันหนึ่งอันหนึ่งค่ะ อันนี้คือเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะ นางเรียนเก่งมาก แต่เราปึกมาก กินอะไรดี เนี่ยเจ้าอาวาสนะคะ เจ้าอาวาสวัดราชบำรุงนะคะ เอ๊ะกินอะไรดีนะ เขามีร้านนี้โรงทานร้านจงเฮงนะคะธาตุพนมนะคะ พร้อมคณะ โอ้โหนี่
เออ
อ่า อันนี้อะไรอ่ะ
ยาย เออเอา
ไม่แน่ใจนะคะ
ตาลอย
อันนี้คืออะไรคะ
ขึ้นโต๊ะจีนค่ะของธาตุพนมค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ของไม่กินเจ้าภาพ
อ่ะได้ค่ะค่ะค่ะ <laughs> ถามก่อนจ้า ค่ะโอ้โต๊ะจีน ค่ะกลับมาแห่ สวัสดีค่ะ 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 <laughs> เอาน้ำเผือกละกัน
น้ำเผือกโอเค
อันนึงอันนึงขอบคุณค่ะ นะคะ
ไหนป้ารีบไปไหน
อืม ไป กินข้าวก่อนนะนะคะข้าวกินก่อน เดี๋ยวจะจอดกินข้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกินร้านไหนดี โอ้มาเต็มมือว่ะ เนี่ยแซนด์วิชก็เต็มมือแล้วสำหรับมาดามไม่ได้พกถุงถึงอะไรกับเขาหรอกค่ะ นี่ เนี่ยกับข้าวกับข้าวนี้อร่อย แต่ยังไม่ได้ชิมนะอร่อยอยู่ <laughs> อร่อยก่อน
สา แห่กฐินเข้ามาอีก
เดี๋ยวเรามากินข้าวก่อนนะ
วาระหนึ่งเพราะฉะนั้น
กินข้าวร้านนี้ก่อน
ครูบาอาจารย์นิมนต์เด้อหน่อยพักผ่อนตามอัธยาศัยไปก่อน
เฮ้ยโล น้องหมาน้องหมา กินข้าวร้านนี้ก่อน
กว่าจะ
น่าอร่อยมากเลย
ถึงเวลาก็น่าจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่ง
เดี๋ยว
ในการที่จะแห่เข้ามา
กินข้าวก่อนนะ
เพราะฉะนั้นก็
อันนี้อันนึงค่ะ
นิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนเด้อเด้อ
เออค่ะ
เอ่อ
พอแล้วค่ะ
ทานกาแฟกาแฟช่วงว่างช่วงเวลาซะก่อน
พอแล้วไม่เอาไม่เอาน้ำโอ้ย
เด้อช่วงนี้ก็ให้
เนี่ยช้อนไหม
ญาติโยมเขา เตรียมความพร้อม
เนี่ยนะคะกินข้าวก่อน
สักหน่อย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เดี๋ยวจะหน่อยเนาะก็ที่โดนแล้วก็ ใช้เวลาโดนเติบเพราะว่าเป็นมือรางวัล เพราะฉะนั้น
มากินข้าวก่อน
นิมนต์พักผ่อน นิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยสักก่อน
มีน้ำด้วย สวัสดีค่ะคุณพี่
ใช้เวลา
กินข้าวกินน้ำก่อน
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งบ่หน่อยได้ เออเพราะฉะนั้นก็
นั่งกินตรงไหนได้อ่ะอ้าว
นิมนต์พักผ่อนแล้วก็
จอดตรงนี้ก่อนนะ ไปเอาน้ำก่อน
ค่อยเข้ามามา
ไปหาน้ำกินก่อนนะได้กับข้าวมาแล้วนะคะ
เออเอาโยมผู้ชาย
น้ำน้ำไปเอาน้ำร้านโน้นก่อน
ยกพระเข้าเข้ามาแล้วก็ยกพระเข้าออกไปเด้อวันนี้ เออเข้ามาเอาพระเข้าแน่
กฐินงานใหญ่นะคะ
เออ บ่มีผู้ใดยกนะเออเอา
ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่นว่า
เอามามาเข้ามายกเอาพระคอยนี่
ขอบคุณมากมายนะคะที่ อาจจะ
เออ เออเอาโยมโยมผู้ชายผู้ที่แข็งแรงนั่นแหละ
เอฟ ซี นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะวันนี้ วันนี้ก็จะอยู่จนเกือบจบงานแล้วนะคะ
เออมามามายกเอา
ธุระก็เยอะอยู่นะคะแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ดีกว่าวันนี้นะคะทำบุญก่อนนะคะ
เออมามาเข้ามา พักเข้ายังหลายเลยเออมาต้องพักเด้อ
ขอบคุณนะคะ
เออ
น้ำอะไรเอาน้ำนี้ดีกว่าผสมแน่เลย ขอบคุณค่ะไปหากินข้าวกินน้ำกัน พอละ น้ำผสมน่าจะเป๊ปซี่นะ
เออ มามามาช่วยกัน
ผสม โค้กอะไรเนี่ยประมาณนี้นะคะ
เออบุญบ้านเฮา มื้อนี้ มื้อนี้ได้บุญใหญ่เออบุญใหญ่เป็นมหากุศล
นะ
เออเพราะว่า
เอฟ ซีพระเยอะแยะ
ได้บุญใหญ่ทั้งสาม
ขอบคุณมากๆอ๋อ
เออสามอย่างเออ บุญใหญ่สามอย่าง อย่างที่แรกก็ได้ทำบุญถวายพระทหาร
อันไหนเนาะ เดี๋ยว กินข้าวก่อน
เอ่อกับพระเจ้าพระสงฆ์เออ
โอ้เดี๋ยว
จำนวนหลาย
กินข้าวก่อน
เออหลายสิบรูป
อันนี้ของหนู ของก้อย
ประมาณสี่สิบห้าสิบรูปเนาะถือว่าเป็นสงฆ์หมู่ใหญ่
ใช่ค่ะของหนูค่ะ กินข้าวก่อนเด้อ
อันนี้คือบุญใหญ่
นะคะ กินข้าวลงทานก่อน
เออบุญแรก บุญที่สองก็คือ
กินข้าวก่อนนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
พระเจ้าใหญ่องค์ล้าน เออ